สวัสดีครับ สวัสดี พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุเรียนดงเป็ดกา สวนวรเกษตรพินแคน สำหรับมื้อนี้มาพบพอกันอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้อง เช้าวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก บรรยากาศที่ ร้อนอบอ้าว เข้าสู่เดือน ฤดูการทำนาแล้วแต่ฝนยังไม่มาเลยพี่น้องเอ้ยพี่น้องทั้งเดือนเป็นยังไงเนาะ อามาพบพอกันมื้อนี้อยู่ที่สวนดงทุเรียนดงเป็ดกาคือเก่าครับพี่น้อง เอา กิจกรรมเรื่องราวการปลูกทุเรียนมาฝากพี่ตอนน้องเช่นเคยครับ จังได้กะฝากเป็นกำลังแรงใจให้ด้วยพี่น้องเด้อ มื้อนี้มาในคอนเทนต์หัวข้อที่บอกว่า ปลูกบ้างตายบ้างช่างหัวมันเนาะพี่น้องเนาะ อ่าเป็นอย่างจังว่าจังสั้น ก็เนื่องจากว่าที่ปลูกมาสองปีกว่าสามปีเกือบสามปีสองปีกว่า ก็มีตายแน่มีรอดแน่ ก็เลยบอกว่าปลูกบ้างตายบ้างช่างหัวมัน อย่างน้อยๆเขาก็ได้ฮู้ว่า ทุเรียนนิสัยเขาเป็นยังไง นะครับ แมลงศัตรูพืช การดูแลรักษายากน้อยแค่ยาก หรือง่ายแค่ไหน ดูแลเอาใจใส่แบบใดนะครับ ต้นแรกพวงมณีพี่น้องกะ บ่ท่านเด็ก กำลังจะแตกตุ่มใบ สังเกตเบิ้งใต้ใบก็รู้สึกว่าจะมี มีเพี้ยไฟ นะครับ รู้สึกว่าจะมีเพี้ยไฟดีนี่ ลักษณะแบบนี้ครับ ใบไล่ๆ ใบไล่ๆ ใต้ใบขาวๆนะครับเป็นจุดเป็นจุด น่าจะเป็นเพี้ยไฟบอนะครับ กะว่าท่านไหนมีสารเคมีเขามา ป้องกันก็จะประมาณนี้แหละครับพี่น้อง จะถือว่ารอดเด้อพี่น้องเด้อรอดครับ แต่ว่า คือเบากล่องน้ำเรียนนะ ปลูกบ้างตายบ้างช่างหัวมัน <laughs> นี่ครับ แถวพระเอก เราจะมีวิธีรักษา รักษายอดเป็นไดจังใด ต้องหาวิธีมาวิธีการมาป้องกันแมลงครับแมลงกินใบ แมลง อิหยังก่อเป็นว่า ด้วงค่อมบ่ นี่เห็นแล้วครับนี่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  ด้วงค่อมนี่ นั่น เห็นบ่ครับพี่น้องตัวดำๆนะ ด้วงค่อม แมงอีนูนนะครับ ศัตรูที่ กำลัง เข้ามา ทำลายใบอ่อน ขันเก็บรักษาใบอ่อนชุดนี้บ่ได้ ก็น่าเสียดาย นะครับ น่าเสียดายเนาะขันเก็บใบอ่อนชุดนี้บ่ได้ อันนี้ก็ถือว่าโอเคครับเดี๋ยวมาแรงเจอกันครับ หาแนวมาสีดก่อนพี่น้อง ป้องกันครับว่าเป็นน้ำส้มควันไม้ก็ อันนั้นละเอ้า สารเคมีกับสารเคมีเถอะวะ นี่ครับ รอดบ้างรอดบ้าง รอดบ้างก็จะประมาณนี้ ชัดเจนครับ หลักฐานชัดเจนใช่ละ นี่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  นี่พี่น้อง ไอตัวนี้อะไรนี่ ด้วงค่อม ก็ต้องจำเป็นต้องหายามาใส่แหละครับพี่น้องมึง รักษายอดชุดนี้บ่ได้โอ้นี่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  เห็นแล้วเมื่อกี้นี่สองตัวล้นซ้ำ รักษายอดชุดนี้บ่ได้กันน่าเสียดายดีครับนี่ น่าเสียดายน่าเสียดาย ต้องรีบแก้ไขครับ อันนี้ก็คือรอดนะครับรอด นี่ครับปลูกบ้างรอดบ้างช่างหัวมัน ตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงบ่ทันได้ ตอนนี้บ่ทันได้กล้าตัดแต่งบันไดนะครับบ่ทันได้กล้าตัดแต่งบันได ถือว่ายัง ต้นน้อยอยู่ ต้นนี้ก็ใบแก่ นะครับใบแก่เริ่มแก่แล้วแท่งใบไม้ก็กำลังกำลังเริ่มแท่งใบไม้นะครับ ปัญหาอุปสรรคหลายอย่างพี่น้องเอ้ยปลูกทุเรียนนี่ครับ เจอกับ วัชพืชหญ้าคา เอานี่รอดด้วยครับรอดมาเบิ่งต้นตายไปนี่ ปลูกบ้างรอดบ้างตายบ้างช่างหัวมัน อันนี้สู่ สู่แดดบ่สู่แดดบ่ได้ เราต้นอ่อนแอครับ โค่นต้นเจอรุมสกรรมโดยหญ้าคา เจอรุมสกรรมโดยหญ้าคา วิธีการแก้ไขกับสางโค่นโคกไม้ครับสางโคกไม้ สางโคกไม้แล้วเอา ต้นไม้มาลง เฮาหูนิสัยของเพิ่นแล้วเนาะเฮาหูนิสัยของเพิ่นแล้ว ทุเรียน เฮากับ จัง อ่าเฮ็ดโคกไม้ดีๆ แล้วก็ลงดีๆนี่ต้นนี้ครับ ใบอ่อนเริ่มแก่ ใบอ่อนเริ่มแก่แล้วแต่ว่า อ่ายัง บ่ทันได้เป็นที่น่าพอใจเนื่องจากว่า ใบน้อยไหมพี่น้องใบน้อยใบน้อย บ่ใหญ่เท่าใดนะครับ สองแถวนี่ ปีกว่า ปีกว่าสองแถวดีก็ รอดนะครับรอดรอด นี่ครับ รอดเด้อ ก็เราได้ศึกษานิสัยใจคอทุเรียนคือบ่าวก้องนำเรียนละปลูกบ้างรอดบ้าง ตายบ้างช่างหัวมัน แต่ว่ามาเบิ่งตัวนี้บ้างสองต้นนี้ ต้นนี้ เสียชีวิต หรือว่าตาย หูสาเหตุอยู่ครับหูสาเหตุอยู่ สาเหตุคือ เอ่อสางโคกสางโคกทุเรียนใกล้ห่างเกินไปครับ สางไม่ สางโคกทุเรียนปึ๊บปึ๊บปึ๊บมือไม่มา เหี่ยวแตบแสบเลยนะครับตายยืนต้นตาย ก็เลยว่าเออเรา ได้ข้อผิดพลาด ต้นนี้ใหญ่แล้ว ใหญ่แล้วแต่ยืนต้นตาย ก็น่าจะเจอเกิดจากพวก รากเน่าโคนเน่าเนาะ เน่าคอดิน นี่แหละครับคือสิ่งที่เราได้จากการปลูกทุเรียน คือ ได้ประสบการณ์ การดูแลรักษา ปลูก แนวใดให้รอดปลูกแนวใดจังบ่รอด ต้นนี้ทุเรียนภูเขาไฟสุ่มเสี่ยง เนื่องจากว่างาตัวนี้ ยืนต้น แห้งยอดแห้ง สาเหตุคือรู้แล้วนะครับดินแห้ง ตัวนี้มันเป็นดินผงผงอ่าเป็นดินแกลบดำพี่น้อง แกลบดำผสมดิน มันก็เลยบ่อุ้มน้ำมันก็เลย เวลาแห้งมาเฮาให้น้ำบ่ทันมาทั้งปี น้ำบ่มีมันแห้งมันก็เลย เกิดอาการนี่แหละครับ การทูบยอดแห้งทิ้งใบ แต่ว่าโคกก็มีปัญหาให้กันคือ หญ้าคารัดนะครับหญ้าคารัด มาลุ้นน้ำกันว่าต้นนี้สิรอดบ่รอด <laughs> ต้นนี้สิรอดบ่รอดพี่น้องเอ้ยนะครับเอ้า เช้านี้ก็เลยบรรยากาศสวนทุเรียนดงเป็ดกา มาฝากพี่ตอนน้อง นะครับกิจกรรมวันหยุดบ่ไปไสครับ มาจบอยู่ที่ต้นนี่ละ พระเอกของเฮานี่ละ พี่น้องว่าสิได้กินบ่ครับนี่ พวงมณีประมาณสองเมตรกว่า น่าจะได้อยู่เด้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับมีร่องรอยการ เพียไฟนะ เดี๋ยวต้องหาวิธีการรักษาครับ ปลูกเล่นๆเมื่อไรครับ ต้องปลูกยี่ลีละบาทนี่ เอา เพื่อจะเป็นประโยชน์กับข้อมูลกับพี่น้องที่จะปลูกไม้นะพี่น้องสู้ไปด้วยกันนะครับ เขาเอินไปกินเขาแล้วครับสำหรับเช้านี้ลาไปก่อนนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ